สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับเราเช่นเคยในรายการ
ปุ่นหน่อยปล่อยข่าวค่ะ
ปล่อยข่าววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของว่าความเคลื่อนไหวในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง
ค่ะ
เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาส 3นับถอยหลังเข้าสู่ไตรมาส
อือฮึ ค่ะ
4 ของปีนะคะ
อือฮึ
ก็
ค่ะ
โค้งสุดท้ายนี้หลายๆ บริษัทเองก็
อือฮึ
โหมเปิดตัวโครงการ เพราะว่า
ค่ะ
ยังไงเสียก็ต้องเร่งเปิดนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไป
อือฮึ
สร้างยอดขายหรือต่อเนื่องไปจนถึง
ค่ะ
ครึ่งปีแรกของปี 64 นะคะ
ค่ะ
ก็ นอกเหนือจากการเปิดตัวโครงการแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือหลายๆ บริษัทของต่างชาติก็ยัง
ค่ะ
เข้ามาซื้อหุ้นของ
ค่ะ
บริษัท property ในเมืองไทยอยู่เหมือนกัน
ไทย ค่ะอือฮึ
ซึ่งล่าสุดของไรมอนแลนด์นะคะคุณน้อง
ค่ะ
ก็ได้เมซ่าไทยได้บริษัทเมซ่า
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทในเครือพอนเทคแลนด์
ค่ะ
บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทรายใหญ่ทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจหลากหลายเข้ามาซื้อหุ้นในไรมอนแลนด์อยู่ที่คิดเป็นสัดส่วนเนี่ย
ค่ะ
21.4% ส่งผลให้ เมซ่าไทยเนี่ยกลายเป็นผู้ถือหุ้นอันดับ 2 รองจากบริษัท
ค่ะ
KPN
ค่ะ
Land
ค่ะ
นะคะก็ KPN Land ก็คือของ ตระกูลณรงค์เดช
ค่ะ
ซึ่งคุณกิตณรงค์เดชก็เข้ามาบริหาร
อือฮึ
ของไรมอนแลนด์
ค่ะ
การเข้ามาของกลุ่มทุนกลุ่มนี้เนี่ย
อือฮึ
บอกว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่ง
ค่ะ
ในการทำให้ ไรมอนแลนด์
ค่ะเป็นผู้นำ
เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ และเป็นผู้นำใน property luxury นะคะก็
ค่ะ ตลาด ค่ะค่ะค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยซึ่งจะต้องจับตาดูของก้าวย่างของไรมอนแลนด์เหมือนกันว่า
อือฮึ ค่ะ
ทิศทางการดำเนินธุรกิจจะเป็นอย่างไรในอนาคตหลังจากได้พันธมิตรที่มีชื่อเสียงระดับโลกเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้น
อือฮึ ค่ะเพราะกลุ่มสิงคโปร์กลุ่มนี้เขาก็มีธุรกิจหลากหลายในสิงคโปร์นะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาโรงแรม
นะคะ ค่ะ อือฮึค่ะ อือฮึ
หรือว่าจะเป็นธุรกิจด้านการแพทย์
ค่ะ
นะคะอือฮึ
ค่ะ การขยับขยายของพันธมิตรของต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่เราจะเห็นก็คือกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
Property Perfect เนาะที่ได้กลุ่มทุนญี่ปุ่นเข้ามาก็คือกลุ่ม
ค่ะ อือฮึ
ซูมิโตโม ฟอเรสทรีเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องโดยเน้นโครงการบ้านเดี่ยวหรูซึ่งล่าสุดที่จะเปิดตัว
อือฮึ
ใน ช่วง 19 กันยายนนี้นะคะก็
ค่ะค่ะ
มีการจะเปิดตัวโครงการ Lake Forest
อือฮึ
ซึ่งเป็นโครงการหรูย่าน ราชพฤกษ์ตัดใหม่ซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่320ไร่นะคะก็เป็นโครงการที่มีมูลค่า
ค่ะ อือฮึ
ถึง 7,000 กว่าล้านบาทซึ่งเป็นโครงการใหญ่อันนี้ก็
ค่ะ อือฮึอืม
จะมีการทยอยเปิดเป็นเฟสไปเฟสแรกก็อยู่ที่ประมาณ85ไร่ก็คิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ
ค่ะ
2,000 กว่าล้านบาทนะคะอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของ
ค่ะ
กลุ่มทุนของต่างชาติและก็มีพันธมิตร
ที่เป็นคนไทย
ที่เป็นคนไทยนะคะแต่ว่ากลุ่มทุนของไทยเอง
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเพียวๆเองก็ลุยไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
ก็คือของที่เราจะพูดก็คือของศุภาลัย
ค่ะ
นี้ก็ต้องบอกว่า ลุกตั้งแต่ต้นปีนะ
อือฮึ
ถึ งอาจจะมีการปรับขยับอะไรบ้างตามสภาวะการตลาดก็มี
แต่รู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาก็จะเป็นไปตามเป้าของเขานะโดยเฉพาะแนวราบอือฮึทำตลาดได้ดีเลยอือฮึ
ตามเป้าใช่ ค่ะ ก็ เห็นจะมีการชิงแชร์แนวราบด้วยประกาศชัดว่าจะชิงแชร์ตลาดบ้านแนวราบระดับบน
ค่ะ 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 อือฮึ อืม
นอกจากตลาดบ้านระดับบนแล้วเนี่ยศุภาลัยเองก็ มีดูเหมือนจะเป็น เจ้า เป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่โหมคอนโดเนาะ
ค่ะ
ถึงแม้จะแบบไม่ได้ทีเหมือนปีที่ผ่านๆมาก็เถอะซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดตัวโครงการศุภาลัยพรีเมียร์ก็
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
สี่พระยาสามย่าน
ค่ะ
ก็โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการอยู่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า2ไร่เป็นอาคารสูง36ชั้น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
จำนวนห้องพักอาศัยก็คือ384ยูนิต
อือฮึ
ราคาเริ่มต้นก็3 ล้าน
ค่ะขึ้นไป
6 9 ล้านบาทนะคะก็ถ้าเฉลี่ยราคาเปิดตัวก็
ค่ะ
85,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะมูลค่าโครงการนี้ก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะค่ะ
2,200 ล้านบาทนะคะก็
อือฮึ
ผ่าน EIA เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็จะเริ่มเปิด Pre-sale
พรีเซลค่ะ
ในวันที่ 26-21
อือฮึ
กันยายนนี้นะคะที่สำนักงานขาย
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูน้องเมื่อสัปดาห์ที่ก่อนหน้านี้
อือฮึ
ที่เราเข้าไปดูโครงการก็จะมีการลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ Walk in เยอะ มากเลยอือฮึ
walk in ค่ะ ก็น่าจะมียอดเกินไปแล้ว 50% นะคะอ่ะ
ค่ะ เพราะว่า
ก็
ได้ข่าวว่าโครงการเนี้ยเดิมเนี่ยจะพัฒนาไปอีกแบรนด์หนึ่งนะ
จ้ะ
เอลิทศรีพระยา
อ๋อจ้ะ
รู้สึกจะเป็นแบรนด์ที่สูงกว่าศุภาลัยพรีเมียร์
อือฮึ จ้ะ
นะคะแต่รู้สึกว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่มันเข้ามารุมเร้าอ่ะในประเทศ
ก็เลยปรับ product ให้มันสอดคล้องกับกำลังซื้อ
ปรับ เออประมาณนั้น
ค่ะ ก็เห็น
อืม
ก็ยังมีแคมเปญผ่อน 0% นาน 6 เดือน
ค่ะ อืม
อันนี้น่าจะร่วมกับ
น่าสนใจน่าสนใจเนาะอ๋อ
ไทยพาณิชย์ นะคะก็ ไทยพาณิชย์ก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนสินเชื่อโครงการ
เพราะลูกค้าที่ walk in วันนั้นที่เราสังเกตเห็นนะพี่
จ้ะ
มันไม่ walk in อย่างเดียว walk in แล้วเซ็นสัญญาด้วย
สัญญาด้วย เซ็นสัญญาด้วย
แทบทุกรายเลย
อัน นะก็มีกลุ่มคนทั้งเป็นวัยรุ่นวัยทำงานแล้วก็มีครอบครัวมาซื้อถึงแม้ทางโครงการเขาจะเจาะนักศึกษาเป็นหลักก็แล้วแต่กลุ่มนักศึกษาเป็นหลักนะคะอ่ะอันนี้ก็คือไล่เรียงในส่วนของตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนของอันนึงก็คือธุรกิจโรงแรมใช่ไหมคุณน้องก็
ค่ะ โรงแรมด้วยอสังหาด้วยเป็น mixed use นะคะคุณพี่
เป็นมิยุทธอ่ะโอเคก็นี่มีการเงียบๆแล้วก็ลงทุนขนาดใหญ่ก็คือของกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ Country Group
เตชะอุบล
ค่ะอือฮึ
นะคะ อืม
ก็คือคุณเบนเตชะอุบลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Country Group Development นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ย ส่งผลให้ทาง Country Group เนี่ยมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าไม่อยากให้กระทบต่อภาพรวมของบริษัท
อือหือ
นะคะโดยเฉพาะโครงการ Mixed Use ย่านพระราม 3 ซึ่งจะมีทั้งคอนโดแล้วก็โรงเรียนนานาชาติคอนคาเดียด้วยเนี่ยซึ่งเป็นหลักสูตรจากอเมริกาเนี่ยก็ ถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะจากเดิมที่มีแผนว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนนานาชาติเนี่ยประมาณปลายปี 2563 เนี่ยก็เลื่อนออกไปก่อนอาจจะไปเปิดให้บริการได้ประมาณนู่นนะคะประมาณ กลางปี 2566 ไปนู่นนะคะเช่นเดียวกับที่ดินที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งก็ยังไม่มีแผนพัฒนาโครงการที่ชัดเจนออกมานะคะ
อืม
ก็ต้องรอดูก่อนว่าโควิด -19 เนี่ยจะ คลี่คลายลงชัดเจนเมื่อไหร่แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัวเมื่อไหร่นะคะ ขณะเดียวกันค่ะแผนการลงทุนในต่างประเทศนะคะก็ยังไม่มีการลงทุนโครงการใหม่ๆเช่นเดียวกันนะคะซึ่งปัจจุบันนี้การลงทุนในต่างประเทศเนี่ย ก็มีแค่การลงทุนในด้านสถานศึกษานะคะที่เมืองไบรตันประเทศอังกฤษนะคะส่วน Data Center ในอังกฤษก็ได้ขายเข้ากองทุนไปแล้วนะคะทำให้รายได้จากต่างประเทศก็มีเพียงจากสถานศึกษาในอังกฤษเข้ามาเพียงธุรกิจเดียวเท่านั้นนะคะส่วนความคืบหน้าโครงการเจ้าพระยาเอสเตทนะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่บึ้มนะคะที่บริเวณถนนเจริญกรุงที่เขา เช่าระยะยาว 75 ปี 25 บวก 2 ครั้งนะคะจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเดิมก็คือที่ตั้งขององค์การสะพานปลานั่นเองนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
ก็ 30 กว่าไร่ 35 ไร่เศษอะมูลค่าโครงการก็ประมาณ
อืม
32,000 ล้านบาทนะคะ
อืม
ก็พัฒนาอยู่ 3 รูปแบบก็คือคอนโด Four Seasons Private Residence กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งสูงถึง
อืม
73 ชั้นเลยนะคะ ตอนนี้ยอดขายก็พุ่งไปแล้ว 70% นะคะ สัดส่วนก็เป็นคนไทยเนี่ยประมาณ 36% ที่เหลือก็เป็นต่างชาติ 64% เลย
อืม ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าฮ่องกงเนี่ยซื้อสูงถึง 28% รองลงมาก็เป็นจีนนะคะแล้วก็นี้ก็ทยอยโอนไปแล้วนะคะกว่าพันล้านบาทนะคะที่เหลือก็ทยอยโอนแล้วก็บอกห้องพักที่เหลืออีกประมาณกว่า
อืม อืมอืม อืมอืม
7,000 ล้านบาทเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นห้องผัง ห้องของผังอาคารในทำเลในพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
มีหลากหลายตั้งแต่ one bedroom ถึง5 bedroom เลยนะคะ แล้วก็ห้องเพนท์เฮาส์ด้วยนะคะ
ก็เป็นยูนิตที่ใหญ่
ใช่ เราคิดว่ากำลังซื้อความต้องการของลูกค้าในกลุ่มนี้ยังมีอยู่นะคะ เมื่อห้องที่เขายังไม่เปิดขายแล้วมันตกแต่งแล้วเสร็จเนี่ยเรามาผลักดันขายเนี่ยคิดว่าราคาขายอ่ะมันน่าจะพุ่งไป
อืม
ราคาเริ่มต้นนะน่าจะพุ่งไปที่ 320,000 บาท
โอ้ก็
ต่อตารางเมตรเลยนะคะ จากปัจจุบันเนี่ยราคาขายเฉลี่ยเขาอยู่ที่ 300,000 บาทต่อตารางเมตรนะคะ จากในช่วงเปิดตัวมันอยู่ที่ 270,000 นะคะ
อืมก็ขึ้นมาสูงทีเดียว
ค่ะ
อืม
ส่วนโรงแรม Four Seasons กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีจำนวน 299 ห้องนะคะ
อือฮึ
ก็คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ตอนนี้ก็มียอด booking ก็วาดหวังแค่ยอด booking ในประเทศแค่นั้น
อืม
เพราะว่าต่างชาติยังเดินทางเข้ามาไม่ได้ ยอด booking ตอนนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
10% นะคะ
อืมค่ะ
แต่ว่าค่าห้องก็ต่อคืนก็ถ้าราคาสูงสุดก็ใช้ได้อยู่นะคะ
ค่ะใช้ได้นี่คือแพง
400,000 บาทต่อคืนค่ะ
โอ้โห
อ่าฮะ แต่ว่าถ้าราคาโปรโมชั่นตอนนี้ต่ำสุดก็10,000 บาท
ค่ะ
นี่ราคาโปรโมชั่นนะ
อือฮึค่ะ
แต่สูงสุด 400,000
อืมอันนี้ก็คือเป็นเรื่อง
นะคะ ทำงานกี่ปีคะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวของ
นี่ อีกโรงแรมหนึ่งพี่มีอีกโรงแรมหนึ่ง
อีกโรงแรมหนึ่ง อ่าฮะ
คือคาเพล่ากรุงเทพนะคะ ตรงนี้เป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทสูง
อืม
10 ชั้น
จ้ะ
นะคะ ก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อน Four Seasons ก็คือวันที่
อืม
1 ตุลาคม
จ้ะ
นะคะ ราคาก็ไม่น้อยหน้า Four Seasons นะแต่ต่ำกว่า
อืม
Four Seasons นิดหนึ่ง
จ้ะ
ก็คือเริ่มต้นที่ประมาณ 17,000
อ๋อ
17,500
ค่ะ
ถึง 250,000 ต่อคืนเพราะเขามีวิลล่าด้วยประมาณ
ค่ะ
5-6 ห้อง
อือฮึค่ะ
ตรงนี้ก็เปิดวันที่ 1 ตุลานะคะ เขาบอกว่าไอ้โรงแรมทั้งสองเนี่ยมันก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งแต่มีนาคมแล้ว
อืม
มีแผนจะเปิดช่วงนั้นแหละ แต่ว่าปรากฏโควิด
แต่โควิดมาอ๋อ
ก็เลยเลื่อนการเปิดตัว
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ใช
มาสกัดซะพอดีอืม
่ ก็เลยเลื่อนการเปิดตัวมา
ค่ะ
ไตรมาส 4 นี่เองนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนแต่อีกหนึ่งเราเข้าสู่ช่วงที่2ก็คือช่วง
พี่ปุณ ค่ะ อือ ค่ะ ค่ะ เปิดประตูดูแคมเปญค่ะ
แคมเปญวันนี้ก็ต้องจับตาดูว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปี
ค่ะ อือฮึ อืม
อสังหาจะฟาดฟันกันแค่ไหนอย่างไรวันนี้เราก็มีของ
ค่ะ
LPN มาฝากใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ LPN ก็นำ 13 คอนโด ก็คือคัดสรรมาแล้วแหละ 13 คอนโดของเขานะคะ
จ้ะ
มาจัดแคมเปญคอนโดลุมพินีจัดหนักนะคะ
อืม
ให้กับลูกค้าที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยพร้อมอยู่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็ มีการมอบของแถมสูงสุดถึง 31 รายการเลยนะคะ ให้ลูกค้านะคะ
อืม
ได้มีโอกาสได้ซื้อบ้าน
ค่ะ
ได้ง่ายขึ้นในราคาที่เอื้อมถึงนะคะแล้วก็ยังสอดรับกับมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ของภาครัฐด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ที่ได้มีการลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนการโอนจากเดิม 2% เหลือ 0.01% แล้วก็ลดค่าจดทะเบียนจดจำนองนะคะอสังหาริมทรัพย์จากเดิม 1% เหลือ 0.01% นะคะสำหรับการซื้อขายที่อยู่ห้องชุดราคาไม่เกิน
ค่ะ
3 ล้านบาทนะคะเพื่อลดภาระให้แก่ประชาชนมาตรการภาครัฐเนี่ยเขาเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะไปประมาณช่วงเดือนพฤศจิกา
อืม ค่ะ ก็มา
จนถึง24 ธันวานี้นะคะ
อือฮึ
ซึ่ง 13 โครงการนี้ก็ได้แก่ลุมพินีเพชรเตาปูนอินเตอร์เชนนะคะลุมพินีสวีทเพชรบุรีมักกะสันนะคะลุมพินีเพชร รัชดาสาธุ ลุมพินีเพชรพระราม 3ริเวอร์ไลน์นะคะลุมพินีเซเลคเต็ดสุทธิสารสะพานควายนะคะแล้วก็ลุมพินีพาร์ควิภาวดีจตุจักร ลุมพินีพาร์คเพชรเกษม 98 ลุมพินีวิวพระนั่งเกล้าริเวอร์วิวนะคะลุมพินีวิวสุขสวัสดิ์พระราม 2 ลุมพินีวิวสุขุมวิท 76 แบริ่งสเตชัน
ค่ะ
ลุมพินีวิวราชบุรณะริเวอร์วิว 2 ลุมพินีพาร์คบีชจอมเทียนแล้วก็ลุมพินีทาวน์ชิพรังสิตคลอง 1 นะคะก็นี่คือใครสนใจทำเลไหนโครงการไหนก็ไปสอบถามข้อมูลดูได้นะคะจากของ
อืม ค่ะ
LPN นะคะ
ก็ต้องบอกว่าก่อนมาตรการลดค่าธรรมเนียมโอนและจดจำนองที่จะสิ้นสุดในปลายธันวานะช่วงปลายธันวาปี
ค่ะ
63 นี้ก็
อืมอืม
มองว่าเป็นเรื่องของโอกาสของผู้ซื้อพอสมควรเพราะว่า
ค่ะ
ระดับราคาเอง
อืม
ก็ต้องสังเกตว่าผู้ประกอบการนำบ้านไม่ที่อยู่อาศัยไม่เกิน 3 ล้านออกมาจัดโปรโมชั่นกันอ่ะ
อือฮึ ค่ะอือฮึ
ใครใคร หาที่อยู่อาศัยก็ถือว่าเป็นโอกาสทองก็วันนี้เวลาหมดเวลาเราสองคนปุ่นหน่อยไปข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
อือฮึ ค่ะ สวัสดีค่ะ